พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเกิดเหตุตูมสนั่นเลยแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็แตกตื่นคนงานในโรงงานก็วิ่งหนีตายออกมาเพราะ
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับรถเข้าไม่ได้ออก
นี่ฮะสภาพนี้
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับรถเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ครับตอนนี้
แล้วมันมีคลิปหลากหลายเหตุการณ์ที่ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายเอาไว้ได้นะฮะ
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับ
ควันสีดำเนี่ยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
รถ
แล้วทุกคนก็ตกใจกันหมดเลยเพราะมันมีกลิ่นสารเคมีคลุ้งไปทั่วบริเวณตรงจุดเกิดเหตุเขาเรียกว่าเป็นบริเวณนั้นนะฮะโรงงานผลิตเหล็กกล้าในตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่าย หลากหลายคลิปนะครับที่ทีมงานและชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวบ้านฝ่ายป้องกันและปราบปรามขออภัยฝ่าย ดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยเนี่ยนะฮะก็ระดมรถดับเพลิงเข้าไปแล้วก็ไปฉีดน้ำดับไฟมีเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลย3รอบ แป๊บเดียวเท่านั้นเองชั่วพริบตาควันไฟก็พวยพุ่งขึ้นมาแล้วก็เกิดประกายไฟโหมกระหน่ำเลย
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊ส
แล้วมีคนเจ็บ เยอะ กี่คนอ่ะ
ไม่รู้ค่ะพี่
แต่มีเนาะ
ค่ะ
ตรงที่ระเบิดเป็นอะไรอ่ะ
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับรถเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ครับตอนนี้
มันเป็นโรงอะไรตรงนั้นที่เขาผลิตอะไร เป็นส่วนของ
มันเป็นเตาหลอม
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับรถเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ครับตอนนี้
เป็นของเตาหลอมนะ
อยู่ข้างๆ
อ๋อเตาหลอมเหล็กเลยไหมแสดง
แล้วระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะเก๋คุณผู้ชมครึ่งร้อยไปช่วยกันฉีดน้ำดับไฟนะฮะรวมไปถึงทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของบ้านค่ายด้วยพอเริ่มคลี่คลายคุมเพลิงเอาไว้ได้ปรากฏว่ามีพนักงานในโรงงาน7คนบาดเจ็บนะฮะแล้วในจำนวนนี้สาหัส3คนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นทั้งตัวอาคารโรงงานถังแก๊ส LPG ขนาดใหญ่เลย1ถังรถเครน1คันรถพ่วง18ล้อคล้ายๆกับรถเทรลเลอร์เนี่ยนะฮะ1คันมอเตอร์ไซค์อีก4คัน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ระดม คนเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บออกมาแล้วก็ดูปฐมพยาบาลคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยรวมถึงสำลักควันนะฮะนี่คือบรรยากาศที่โรงพยาบาลบ้านค่าย ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับ
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับ
คุณสมชายซึ่งเป็นคนขับรถเทรลเลอร์แล้วเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยสรุปว่ามันเกิดจากถังแก๊ส LPG ขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนย้ายมันระเบิดคุณผู้ชม คุณสมชายแกบอกว่าผมเนี่ยขับรถเทรลเลอร์มากับรถเครนขนาด200ตันเข้ามารับมอบหมายคือมาเคลื่อนย้ายถังแก๊ส LPG ขนาดใหญ่ในโรงงาน คนคุมงานเนี่ย เป็นคนจีนดูแลการเคลื่อนย้าย รถเครนกำลังดึงเอาสลิงล็อกเอาไว้กับถังแก๊สแล้วก็ดึงถังแก๊สขึ้นมา
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับ
ปรากฏว่าถังมันเอียงเพราะข้างในมันยังมีแก๊สอยู่
รถเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ครับ
พอเอียงปั๊บไปกระแทกกับฐาน support ที่เป็นที่รองถังแล้ววาล์วมันหักของเหลวในถังเนี่ยมันรั่วออกมา ทุกคนเนี่ยพยายามจะสอบถามคนดูแลชาวจีนนะฮะที่ควบคุมการเคลื่อนย้ายบอกขอให้หยุดพักก่อนได้ไหมแล้วเคลียร์พื้นที่ ปรากฏว่าคนจีนสั่งให้ทำงานต่อ เท่านั้นแหละฮะคุณผู้ชมใกล้ๆมันมีช่างเชื่อมแล้วก็ช่างเจียเหล็กทำงานอยู่ประกายไฟกระเด็นเข้ามาแล้วมันก็พลึบเลย เพื่อนของคุณสมชายเนี่ยเป็นคนขับรถเครนโอ้โหดูหมวกเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ดูร่องรอยความเสียหายคือคุณสมชายแกบอกว่าเพื่อนแกเป็นคนขับรถเครนถูกไฟคลอกทั้งตัว
รู้ว่ามันเป็นถังอะไรเพราะว่าถังมันไม่มีอะไรบอกมันเป็นถังขาวๆมีถังเดียวช่วงที่เคนยกพอเคนยกเสร็จปุ๊บ
มันมีกี่ถังครับ
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับรถเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ครับตอนนี้
แล้ว รู้สึกข้างในมันจะ มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้มันเอียง พอมันเอียงเสร็จปุ๊บ มันจะมีน้ำน่าจะเป็นแก๊สหรืออะไรมันไหลออกมาประมาณ 2-3 นาทีมั้งแล้วก็เกิด เพลิงไหม้แล้วก็ระเบิดเลยระเบิดตูมเดียวพอระเบิดตูมปุ๊บวัวทำท่าไม่ดีถ้าก็ผมอยู่ผมโดนอีกคันนึงแน่ผมก็เลยขับรถหนี
อืม
เข้าไปในโกดังข้างในแต่ผมรอดแต่เพื่อนผมโดนไฟคลอกน่าจะประมาณ
แล้ว
80% ครับคนที่ใกล้ก็สามารถมีอีกประมาณ 7-8 คน
เป็นคนงานของเราไหม
ไม่คนงานของโรงงานที่นี่
อ๋อ7-8 คนคือก็ได้รับบาดเจ็บ
หมดเลย9 โมงถึงประมาณ 11 โมงมั้งครับ
แรงมากครับถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สใหญ่ตรงทางออกครับ
ประมาณครับ ที่ว่า
รถเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ครับ
โอ้เนี่ยฮะคือคุณสมชายแกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็รู้ด้วยว่า ก่อนที่มันจะเกิดระเบิดขึ้นเนี่ย คนงานที่ควบคุมการเคลื่อนย้ายคือหัวหน้าคนงานชาวจีนเขาเป็นคนสั่งเองนะให้เดินเครื่องเดินหน้าทำงานกันต่อและดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวคงต้องมีการตั้งกรรมการหรือว่าส่งเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเข้ามาสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย